ให้ Mylee ทานของหวานของเราสาคูให้ทีนึง
สาคู
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กลับมาในครัว <laughs> กลับมาหาอะไรกินกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะ แต่ว่าอยากกินของหวานค่ะ แล้วค้นดูในตู้นะคะ ก็จะมีอันนี้ค่ะทุกคน ดึงดึงดึง ดึงดึงมันเหมือนปุ๋ยค่ะ มันเหมือนปุ๋ยใส่ผัก มันเหมือนเม็ดปุ๋ยใส่ผักนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือสาคูค่ะ มันก็คือสาคูต้นนะคะ ที่ว่าไก่เอามาจากบ้านนะคะ ที่ไทย อันนี้คือสาคูต้นพัทลุงนะคะ พอพูดถึงเมืองพัทลุงเมืองลุงนะคะ ก็ อยากจะพูดใต้ค่ะ คลิปนี้ขอแหลงใต้สักหน่อยนึงนะคะ ทุกคน เนี่ย นะคะ มันคือสาคูต้นพัทลุงอะของดีเมืองลุงบ้านเรานะคะ ทุกคนสาคูต้นชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าสาคูต้นทำมาจากต้นสาคูของแท้แน่นอนค่ะ ไม่ได้ทำจากมันสำปะหลังนะคะ ทุกคน อันนี้มันร่อยมากเลยเคยทำกินแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่มีปกติมันต้องใส่นุ่นใส่ข้าวโพดใส่อะไรลงไปกันใช่ไหมมันถึงจะร่อยถึงจะสีสันมันสวยงามนะแต่ว่าวันนี้เราไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีนุ่น <laughs> ทำเพื่อไม่มีนุ่นไปร้านก็ไม่ได้ไม่มีค่ายนะคะนุ่นฝรั่งเขาก็ไม่กินทีนี้นะคะ ก็เลยห้าอะไรในซุปเปอร์ฝรั่งได้ลำไยมาค่ะ ได้ลำไยมาป้องนึง <laughs> เราไปทำอะไรอย่างซ่ากูตอนกินกับลำไยมันอยู่พื้นก็ไม่รู้เนี่ยเป็นลูกครึ่งไม่ใช่ว่าเปียกลำไยนะไม่ใช่ข้าวเหนียวเปียกลำไยนะแต่ว่ามันคือซากูตอนลำไยค่ะเดี๋ยวมาแลกกันค่ะว่ามันมีอยู่แบบบลื้อนะคะแล้วดึงสามีกับลูกลองกินให้เราไหมนะคะหรือว่าเราต้องกินคนเดียวถังหม้อเดี๋ยวไปแลกกันค่ะทุกคนนี่ค่ะทุกคนเรามาต้มน้ำก่อนนะคะต้มน้ำให้เดือดก่อนถึงเราค่อยใส่เม็ดสาคูลงไปนะคะ นี่คือหน้าตาเม็ดสาคูของเรานะคะอยู่แบบนี้นะ หน้าตาเม็ดสาคูค่ะทุกคน ใส่ลงไปนะคะ แล้วคนค่ะทุกคน คนนะคะ เม็ดสาคูมันจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะคะ เทลงไป เทลงไป เทลงไปเลยนี่ก็คนค่ะ ไฟแรงนะคะ รุนมากเลยเนี่ยกินได้ไหม เม็ดสาคูมันก็เริ่มสุกนะคะให้มันสุกถั่วกัน ไม่ได้กินของว่านนานแล้วของว่านเมืองไทยของเราค่ะ อยากอะ <laughs> อยากกินของว่านเบื่อเค้กของฝรั่งแล้วอะอยากกินนมเปียกปูนนมชันอะไรแบบนั้นเนี่ย แต่ว่าถ้าว่าทำเองก็ลำบากมันทำยาก เลยอดทนต้องหาเฮ้ยของว่านเดี๋ยวมันเราทำได้อะ <laughs> พอที่จะทำได้ <laughs> หากินไปก่อนนะคะทุกคน น่าเอ็นดูแปลก เรื่องกินนะคะ เรื่องกินต้องปล้ำกันเจ็บเอวนี่ นี่ค่ะทุกคน ซามีไม่ใช่ <laughs> สาคูมันเริ่มสุกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ลำไยเลยค่ะลำไยกระป๋องนะคะ <laughs> เป็นลูกครึ่งนะคะลูกครึ่งผสมอะไรอ่ะผสมตายผสมเหนือนะคะ เราอยู่พื้นแล้ว ของว่านว้าตาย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  น้ำหยด โอ้ยอยากใส่มะพร้าวอ่อนมาเลยไม่มี มะพร้าวอ่อนขนุนนะ ข้าวโพด ไปซุปเปอร์ไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้ เอาเท่าที่มีไปก่อน เดี๋ยวมาชิมกันรู้เรื่องกันทุกคน นี่เป็นไงคะ เป็นไงคะโอ้ยขาดซีซันนะ ขาดซีซันแบบว่าซี่อะไรเรื่อง โอ้ยหน้าตาน่ากินมากเลยดูสิคะ ว้าวเป็นไงคะ เป็นไงคะทุกคนโอ้ยเรื่องอ้วน เรื่องอ้วน ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวอ้วน ว้าว สีสันว้าว เดี๋ยวเรามาทำกะทิราดกันนะคะทุกคน นี่เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว มาทำน้ำกะทิราดหน้าสาคูของเรากันนะคะทุกคนอันนี้เราตั้งกะทิแล้วนะคะแล้วก็ไก่ก็ใส่น้ำตาลไปแล้วเว้ยนี่ น้ำตาลอะไรน้ำตาลปึ๊กเหรอน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเว้นอะ ใส่ไปนิดนึง อันนี้ก็เรียกว่านิดนึงไหม <laughs> โอ้วันนี้ต้องกินของหวานอะร่างกายต้องการความหวานนะคะชีวิตคมขึ้นมาหลายวันแล้ว วันนี้ต้องการความหวานกันทุกคนเดี๋ยวเราใส่เกลือลงไปนะคะให้มันหวานๆเค็มๆค่ะ อย่าใส่มากแรงเดี๋ยวมันเค็มแกไข่ลำบากนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะน้ำกะทิราดของเรานะคะแล้วก็มาชิมกันค่ะทุกคนและแล้วนะคะของหวานของเราก็เสร็จแล้วค่ะของหวานของเราวันนี้เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวมาเลยหน้าตากันเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะสาคูของเรานะคะสาคูลำไยค่ะมิติใหม่ของการทำสาคูนะคะทุกคน <laughs> เฮ้ยคนพัทลุงคนเมืองลุงอย่างอนนะคะอย่าทำตาเกี้ยวใส่ฉันนะคะฉันก็ทำไปตามมีตามเกิดนะคะตามที่มีนะคะพอดีบ้านมันไม่ได้ยุ่ง แค่กับร้านเอเชียนะ นี่แต่ว่าหน้าว่าอร่อยค่ะงานนี้ อ้วนไม่พลื้อ ให้มันมีกินนี่อย่าให้อดอย่างเดียวนี่ อาหารไทยนะคะมันก็ช่วยทำให้เรานะคะให้คิดถึงบ้านได้นะคะ อาหารไทยขนมไทยบ้านเรานะคะ นี่เป็นไงนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนดึงอันนี้กะทินะคะทำเสร็จแล้วราดหน้ากะทิค่ะ อุ้ยย่า อุ้ยย่าเล่น่ากินจังไงอุ้ยย่า น่าร้อยขาด มาชิมกันค่ะทุกคนมาชิมกันเลยค่ะ ชิมกันค่ะของหวานนะคะของหวานวันนี้กินของหวานก่อนอาหารข้าวนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะสาคูต้นโอ้ยหก หกแมวเว้ย <laughs> ไปเยี่ยงกองแล้วตายแล้ว นี่ค่ะทุกคนมาชิมกันนะคะ อร่อยมากเลย คือมันว่านกำลังดีอะ ถึงน้ำกะทินะมันแบบว่าว่านถึงกับเค็มตัดกันเลยแบบอร่อย ไม่ต้องไป อยู่เมืองนอกก็ได้กินสาคูต้นนะคะพวกเธอ อร่อย นี่ค่ะ ชื่นใจ น่าว่าถ้าได้ใส่มะพร้าวนะมะพร้าวอ่อนอะ มะพร้าวอ่อนข้าวโพด นะน่าอร่อยยังค่ะ <laughs> หมดเกลี้ยงค่ะอิ่ม อร่อย เดี๋ยวเวลาไมลี่กับแฟรงก์กลับมาเดี๋ยวจะให้ลองกินนะคะไม่รู้ว่าเขาจะกินกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะ นี่เด็กกลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะเดี๋ยวให้ไมลี่ทานของหวานของเราสาคูสาคูในหนองแรงนี่ สาคูแรงทีนึง
สาคู
สาคูแรงตาย
สาคู
แรงตายสาคู
สาคู
ผมชิมคำนึงเดี๋ยว ฮะนิดเดียวนิดเดียว
Das sieht wie eine
เดี๋ยวดิ
Utopie.
เดี๋ยวดิเป่าก่อน
Ja.
เป่าก่อนมันร้อนมันร้อน เอา เป็นไง อร่อยไหม
Mm.
ไม่ได้เหรอ ได้ดูแล้วโดนแม่บังคับกิน อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอีกคำหนึ่งไหม
Smarty jetzt.
ร่อยอะที่บอกอีกคำหนึ่งไหมไม่เอาแล้ว ได้ดูแล้ว
Nein.
ลูกไม่กินเรากินต้องแล้วค่ะทุกคนเรากินแล้ว
Yum, yum, yum.
กินคนเดียวหมดห่อรับรองเลยกางเกงเอวปรีแน่นอนค่ะทุกคน เดี๋ยวเหยื่ออะไรต่อไปก็คือนายวัวนะคะเดี๋ยวเราให้นายวัวชิมสักคำหนึ่งแบบที่อีกกินไม่นะคะ นายวัวช่วยชิมที่อ่ะช่วยชิมที่ช่วยชิมที่
อร่อยเนอะ
โอเคจะชิมแล้วโอเค มิเตมันเป็นยังไง
กินได้
กินได้
Not.
ไม่ได้เลวร้ายนะ
Die Litschi ist gut.
อ๋อโอ้
Ja?
นางกินแต่ลิ้นจี่ไม่กินสาคูเลยอ่ะเอ้าเป็นไง
Not my favorite, ne?
ไม่ผ่านค่ะไม่ผ่านกันในหัวบอกว่าโอ้ฉันไม่ชอบอ่ะฉันไม่ชอบกินเองก็ได้ค่ะสงสัย เอาอย่าอ้วกออกมานะ
Not my favorite, Schatz.
โอ้ย
Kokos. I don't like Kokos.
อ่ะ
Ich mag Kokos nicht.
Aber du magst Curry นะ
Ja, da schmeckt man das Kokos ja nicht.
Schatz bitte
So schmeckt es ja, das ist ja, als wenn ein Bounty ist, das ist ja eklig.
Ja, eklig. Schatz bitte.
Fußball.
คนลุก เมนูนี้ไม่ผ่านค่ะทุกคน สงสัยดิฉันต้องกินคนเดียวค่ะ ทั้งหม้อเนี่ยค่ะ
Ja, habe ich ja gesagt. Bei Litschi ist gut. Vielleicht mit Vanillepudding oder so, Litschi.
ไหน
Ja, aber nicht das.
โอ้นางเล่นกินแต่ลิ้นจี่โถเอ้ย
Ne?
ไม่ผ่านก็ไม่ผ่านอาหารไทยเนี่ยพอได้แต่ว่าขนมไทยนี่ไหนว่าสั่งหน้าเลยค่ะฉันไม่รู้จักของเลยกินเองแต่รวดแล้วหนุ่มไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนวิ่งหนีแล้ว โอเคทุกคน
Vielleicht mal nur das.
ไหน
An dem macht das auch nicht.
เย้ ไม่รีชิมคำเดียวก็หนีเหมือนกัน โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าผ่านมานะคะ คลิปนี้ถ้าใครหลงเข้ามาก็รบกวน ฝาก
Besser jetzt, ne?
กดไลค์
Genau.
คอมเมนต์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะทุกคน
Ja. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เอาอีกคำไหม Noch einmal.
Nein.
<laughs>
Nein. Nein, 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 nein.